อ่าต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมอีกเช่นเคยครับกับ Channel เค จี จี ที วี นะครับ นี่ก็มาเล่นเกม Seven Knights อีกเช่นเคยครับ จากที่หายหน้าหายตากันไปนานนานนานครับ เป็นเดือนเลยแหละ เนาะก็ช่วงนี้โปรแกรมอัดหน้าจอมีปัญหาเนาะ ก็ไม่ได้อัดนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดมาใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะดีเหมือนอันเก่าหรือเปล่า นะครับ หากใครมีโปรแกรมแนะนำ ก็เมนด้านล่างเลยนะครับ ผมก็จะไปหาดาวน์โหลดมาใหม่เนาะ ก็นะ ก็วันนี้ เป็นฤกษ์งามยามดีก็ มีเซเว่นทาง Seven Knights เขาได้ มี Awake ตัวใหม่นะครับ เป็น เป็นไหนล่ะเดี๋ยวต้องให้ดูภาพหน่อยดิ เป็น จูฟี่ จูฟี่ จูพี่ จูฟี่อะไรนี่ จู ฟี่นะครับ ตามนั้นนะ ก็เป็นร่าง Awake ที่สวยสดงดงามนะครับ นะ ส่วน จะโหดขนาดไหนเดี๋ยวต้องลอง Awake ดูนะครับ ผมก็ไม่เคย Awake เลยแหละ ของทางเกาหลีผมก็ไม่เคยเล่นสักครั้งก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วแหละ ตอนมาแรกๆ ผมก็ ทำสี่สิบไว้เลยนะครับ รอรอ รอนางนะ ก็วันนี้ก็มาแล้วแหละ นะ ดูส่วน skill ต่อเนื่องนะครับ เพิ่มโอกาส ที่จะโจมตีตีจุดอ่อนทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีให้ตนเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่างจากเดิมนิดนึงนะ มั้ง ถ้าทำไม่ผิดนะ <laughs> นะ ส่วน skill ล่างของนางก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ไม่ใช่ของ เอาใหม่ เอาใหม่ สร้างความเสียหายทางกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ ให้แก่ ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ตามนั้นเลย ไม่ได้อัดแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่ได้อัดตั้งนานนะครับ ก็ skill บนนะครับ ส่วน skill นั่ง นะครับ ก็ เพิ่มโอกาส สูง เพิ่ม เพิ่มโอกาสสูงมากในการติดจุดอ่อนและ ติด critical นานสาม turn นะครับ ก็ถ้าใช้ skill นี้ก็ skill ล่างจะ รีทันทีนะครับ ก็ combo ก็ใช้ skill ล่างก่อนค่อยมานั่งแล้วก็ skill ล่างอีกทีนะครับ ส่วน skill Awake นะครับ ทำให้ตนเองได้รับ buff ช่วยต้านทานความเสียหายนานสี่ turn และเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานสิบครั้ง สิบครั้งนี้มันยังไงวะ รวม รวม buff ตอบโต้และความเร็ว และซ้ำ กับ buff และ ซ้ำกับ buff เพิ่มพลังโจมตีปกติ แสดงว่ามัน มันก็จะเป็น skill ต่อเนื่องก็ เพิ่มพลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็ใส่อันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทับกันนะครับ ก็เอา skill Awake นี่แหละมั้ง นะ ไม่รู้ว่านางจะโหดหรือเปล่า เราไปดูกันเลย ยิงไป ปิ้ว ธรรมดา ปิ้ว ติติคอน อืม นะ แต่ skill ล่างนะครับ ปิ้ว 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 อืม skill นั่งก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เงียบ ตัว skill Awake อือหืออ้าวโอ้โห โอ้โห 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 อลังการมาก อือหือ ปิง กลางปีก โอ้โห โคตรสวย สวย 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 อืม นะ ก็ตามนี้นะครับ จูปี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บหิน Awake ไว้ Awake อาร์ทิเชียนะ อ่า แต่ตอนนี้มันไม่ได้สักครั้งก็เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ขอจูปี้ก่อนนะ <laughs> แบบมา จูปี้ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไปกันเลย กดเลย กดเลย เอานี่เต็มใช่ปะ ขายขาย ขาย ใส่อุปกรณ์เต็ม เมื่อเช้ากดหนักมากครับ สิบ สิบเพชร <laughs> ตามนั้น มา ไปเลย ไป เอาทำไมไม่ไป ไปดิ อืม มาแล้ว จูปี้ จูปี้ บีบ คั้น กึบ เอ่อ จูปี้ มาแล้ว อืม สวยสดงดงาม ตามเนื้อเรื่องนะครับ ถอดของด้วย ไม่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 ชอบ ต้องใช้ร่างอวตารดีเพิ่งซื้อมาใหม่ คอตูม <laughs> น่ารัก น่ารักฟุ้งฟิงดุงดิงกระดิ่งแมวนะครับ ส่วนเราจะใช้แล้วก็ใช้อันเก่าไปเลย ไม่มีของ ตอบโต้อันหนึ่ง โต้ตอบ ใช่ไม่ใช่ตอบโต้ดิ ก็ตอบโต้แล้วก็โต้ตอบก็เหมือนกันนั่นแหละนะ อ่ะ ไป แล้วก็ผมเร็วๆใช่ไหมที่เขาชอบใส่กันนี่ เอาตามมีตามเกิดไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยปั้นทีหลังใช้อันเก่าไปก่อน แหวนเหรอ แหวนนี่เอาเป็น อืม เป็นอะไรดี ขอเป็นอันเก่าแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาใส่ทีหลังเนาะ อืม เอา เอาเซตเดิมไป นะ เดี๋ยวค่อยหาทำทีหลัง อืม เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ เออ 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 นี่ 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 อือหือ เพิ่มได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีก เนาะ อืม ได้อาเวกมาแล้วนะครับ สวยสดงดงามตามเนื้อเรื่อง อืม เดี๋ยวต้องไปลองว่าดีไม่ดีนะ เดี๋ยวลองกับอะไรดี ก่อนดีเปล่า ไม่ไม่ นี่บอสยังไม่ได้ตีเลย ไหน ลองดูหน่อยดิ หมดสักแค่ไหน ก็ตามนี้แหละ เนาะ ไปดูว่าจูปี้เราจะแรงแค่ไหนกัน ไปอย่างเขาให้ อืม มันจะแรงหรือเปล่าวะ ส่วนทีมผมก็ยังกากๆอยู่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ อื้อหือ หมื่นกว่า หมื่นกว่า หมื่นกว่าอยู่จังหวะนี้ ต้องใช้ skill ล่างก่อนใช่ไหม ต้องแจก buff ให้หมดก่อน เฮ้ยมัน เออมันเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หว่า เออเราจะแจก buff ทำไมวะ เนาะ อืม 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 มา ถึงเวลาหวด หวดมันเลย หวดมัน อือหือ ดอกสุดท้าย สี่หมื่น เบาๆไปเดี๋ยว อืม เนี่ย โอ้ อ้าว อ้าว โหแม่ แค่ skill เอาเวกทันทีเลยวะ โคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว อืม โอ้โห โคตรแรง เท่าไหร่นะเมื่อกี้ แสนห้า โคตรแรงอ่ะ อืม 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 เข้าไปดิแสนหนึ่งเต็มเต็ม อืม สามหมื่น อืม สามหมื่นเต็มเต็ม นะ ได้ ได้ล้านหนึ่งป่ะเนี่ย โอ้ โอ้ ลืมไป ตายหมดเลย ปัง <laughs> ห้าหมื่น ห้าหมื่นไปดิ ลืมไปว่ามัน อันนี้มัน มันปรับใหม่นะ มัน มันปรับใหม่ มันอะไรนะ เขาเรียก มันต้องใช้เวลา มันไม่ได้เป็นเทิร์นนะ อึซึก อึซึก อืม เอาอีกดอก อืม เอาอีกดอก อืม <laughs> ยิงรัวๆครับ งานนี้ยิงรัวๆ ตีอย่างเขาให้ ร้านอยู่ ร้านอยู่ จังหวะนี้ร้านอยู่ อืม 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 นี่แหละแต้มของผมก็เท่านี้แหละ ล้านหนึ่งเนาะๆ อืม โอ้ย มา ขออีกสักดอกดิ อืม โอ้โห อันนี้เบาจังเลย อืม ปรับลายเชลหาใช่ปะ มา สกิลล่างมา อือฮึ เอาดิ ปัง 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 เข้าไปเจ็ดหมื่น ปังเข้าอีก อื้อหือ แรง แรง แรงจริง แรงจริง โหดอยู่ โหดอยู่ อืม เออ หมดทีม วางมือครับงานนี้วางมือ ปัก อืม โอ้โห ไม่ติดบัฟด้วย เรียบร้อย ได้ล้านสองเองอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ กับทีมกับการของผมนะ <laughs> นะ
<laughs> I'm ready to take my aim.
ตามนี้เลยนะครับ อืม พูดไม่ออก โหด ถ้าว่าโหดก็โหดนะ แต่ แต่มันยังไงล่ะ มัน มันมีหลายตัวแหละ ที่ตีมังกรอย่างนี้ นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่ตีมังกรได้เลยนะครับ ก็ หากใครจะอเวกก็ดูผมไว้ก่อนนะครับ ควรอเวกหรือเปล่า ผมว่าก็ น่าลองอเวกนะครับ ถ้าใครไม่มี ทีมตีมังกรนะก็อเวกได้เลยครับ ผมเชียร์อยู่นะ ก็โหดตัวหนึ่งเลยแหละเนาะก็น่ารักด้วยดิงี้งุ้งงี้ <laughs> นะ หากใครชอบก็ กด ซับสไครบ์ ไว้ได้นะครับ ติดตามผลงานใหม่ๆได้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ มารีวิวจูปี้ให้ดูนะครับว่า ควรอเวกหรือไม่ควรนะครับ ผมก็ว่าก็อเวก อเวกไปเถอะนะ หรือไม่อเวกก็ได้นะ เก็บไว้ หินอเวกไว้ตัวอนาคตก็ได้นะครับ นะ ส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจให้ผมนะครับ ถ้าชอบนะ ผมจะได้รู้ว่า ถ้าชอบผมจะได้ทำคลิปมาอีก ถ้าไม่ชอบก็ ก็ไม่กดก็ได้นะครับ นะ แต่ หากใครชอบก็กดได้นะครับ <laughs> พูดวนไปวนมานี่แหละกูนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ